ค่ะวัตถุดิบในการทำ ราดหน้าทะเลของเรานะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะ มีคะน้า ข้าวโพดอ่อนแครอทกุ้ง น้ำแป้งข้าวโพดปลาหมึก กระเทียมสับเครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยว น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย มีแค่นี้ค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ใส่ปลาหมึก แล้วก็ใส่กุ้ง ใส่ก่อนซีอิ๊วขาว ใส่น้ำอีกดีกว่า น้ำตาล ซอสหอยนางรม เดี๋ยวให้เดือด เราก็ใส่เต้าเจี้ยว ชิมดูก่อน ได้แล้ว เราใส่น้ำแป้งทีหลัง ก็ค่อยใส่น้ำแป้งหน่อย น้ำแป้งแล้วก็คน ตอนนี้ว่าใส่แป้งข้าวโพดอย่างเดียวมันไม่ยืดๆอะนะ ก็เลย ผสม อันนี้น้ำแป้งมันนะคะ ลงไป ใช้จริงด้วย ใช้ แป้งมัน ผสมกับแป้งข้าวโพด เดี๋ยวให้เดือดอีกที ให้แป้งสุก โอเคค่ะ ได้แล้วเนาะ เป็นอันว่า เสร็จ